นะฮะ วันนี้เงียบครับที่ดินแดงนะครับ เสียงนะครับสตรอเบอรี่ใช่ไหมฮะ เจ็บที่ยังรู้สึกขอบคุณมากครับอุ๊ยอะไรเอ่ยว่านานจบครับ อะไรเอ่ย ล่มพอดีเนี่ย โอ้ย แน่ฮะ โอ้ท่านผู้ชมครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเจ็ดนาทีนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับท่านผู้ชมครับ เมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ชมก็คงจะได้เห็นนะครับพลุนะฮะ <coughs> นะครับ คงจะได้เห็นพลุนะครับท่านผู้ชมครับ หายหู